เข้ามาแล้ว
มาแล้วมาเต็มเต็มเต็มหน้าแล้วมันมันเบรกไม่ทันแล้วมันเพราะว่าได้ครึ่งลำนี่ไงครับครึ่งลำมันเบรกเราหมุนเลย
เนี่ย ไม่นะครับก็ขับมาปกติดีๆเนี่ยแหละ แล้วจังหวะที่รถเก๋งแซงอ่ะก็ ก็เหมือนจะไปดีๆนะพอได้หักเข้ามารถกระบะก็ลงไปเลย แต่เขาก็เหมือนจะเบรกหรือไม่เบรกอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ
จันทบุรี
ออกไปจันมา
ไปจันมา
เราวิ่งออกมาทางนู้น
มาทาง
เพื่อจะกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลยถึงเขตบ้านแล้วเราก็เออ แล้วก็ขับช้าลง ถึงบ้านยังไงถึงบ้านแล้ว
แล้วเป็นยังไงเหตุการณ์ตอนนั้นเขา
ไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจ
คือเข้ามาเขาปาดหน้า
เขามาก็มาเขาปาดหน้าอันนี้แบบเสียงดังปุ๊กมันก็ บอกอันนี้เรียกพี่ว่ะเสียงดังปุ๊กมันก็หมุนลงทางเลย
คือว่าเห็นเห็นว่าเขามาแล้ว
มาแล้วมาเต็มเต็มเต็มหน้าแล้วมันมันเบรกไม่ทันแล้วมันเพราะว่าไปครึ่งลำนี่ไงครับครึ่งลำมันเบรกเราหมุนเลย
ตกใจแล้ว คือคือเขาเบรก
เขาเบรก
แต่เรานี่ก็คิดว่าไม่เขาไม่เบรกก็ไม่เป็น
เรา เขาเออไม่เบรกก็ไม่เป็นไรแล้วเขาจะไปเลยไง
ตัวเขาแซงไปแล้วเขาจะไปอย่างเงี้ย
ไปเลยแต่นี้ว่าเขาเบรกหน่อยนึงครับ
อ่าแต่ว่า
มันก็เลยดังปุ๊กพอดังปุ๊กก็หมุนถลบลงแล้วก็ บินเลยครับ
เขาอาจจะว่าเขาจะแซงไม่พ้นลักษณะ
อาจจะว่าแซงไม่พ้นแต่มันมันคือเหมือนตรงใจครับเหมือนก็แตะเบรกหน่อยนึง
รถเขามีไหมตอนนั้นมีรถอะไรวิ่งสวนมา
ไม่มีรถสวนข้างหน้าก็ไม่มี รถโล่งเพราะว่าฝนหยุดตกใหม่ๆรถมันโล่งหมดเลย แต่คันหลังก็เห็นคันหลังมาตามมาอยู่
แล้วทีนี้
มองก็เก่งแต่ เราก็ไม่สนใจเราขับช้าด้วยไง
แล้ว แล้วเขาก็ไปเลย
เข้าไปเลยครับ
แล้วรถเราเป็นยังไงตอนนั้น
แล้วเราก็หมุนลงไปอยู่ในในน้ำ
ตอนนั้นมันคว่ำยังไงลักษณะ
หงายท้อง
หงายท้อง
หงายท้องก็นี่ว่า มีเด็กอยู่ข้างในก็เลยทุบกระจก เพราะเรามีสติอยู่
อ๋อ
ยังดีมีสติ
จมน้ำไม่ครึ่งคัน
ครึ่งคันจมน้ำไปครึ่งคัน ก็ทุบกระจกข้างหลังบ้านข้างหลังก็ดึงตัวเล็กออกมาก่อนแล้วมาดู คนใหญ่คนใหญ่ก็ติดหัวเข่า ไปหาไม้งงไม้งัดเพราะข้างหลังข้างหลังคำยุบลงนะครับมันหงายท้องชี้ฟ้า ต้นโซนหน้ามันทับหัวเข่านิดนึง
คือเราเจ็บตรงไหนบ้าง
ก็ไม่ไม่ไม่เจ็บเลยไม่ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ถือว่าโชคดีแล้วขับมาช้าด้วย
ขับมาช้าครับถ้าขับมาเร็วก็โว้ยไม่รู้จะยังไง
หรือว่าน้ำมันสูงกว่านั้นก็
แต่น้ำสูงกว่านั้นตายตายทั้งหมดเลย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ